วันนี้เรามาซีดเบ็ดครับ <laughs> เรื่องเรื่องเรื่อง
หัว
โอ้
ไม่เก่าโกนหรอไปไป ไป ไป
เสียงนกเขาก็ร้องครับในป่าครับ
อืม
ไปไกลๆ มันแม่นทางออกมันบ่ทางคุณ
นี่ละ
ถือหรือแม่นวะ
งาน
อู้ปลาหลายครับปลาชุ่มครับ
ไปเย็กดึงไปเย็ก
ปลาชุ่มมากเลย
ดึงไปเย็ก
แต่ที่สำคัญมันหก
นี่นะครับเป็นสากำนันนะครับ สาพยาบาลเอาบ่ได้มื้อนี้เอาเมื่อหน้า มาเอาสากำนัน
วางเครื่องวางเครื่อง
วางวันไหนเอาไปเย็ก
แล้วนะ นั่งอยู่ นั่งมึงเลย โอ้เช่เช่
เออเอาไม้สู้ลงไป
เรื่องเสียงวาน เออ เจ๊เลย ผู้ชี้มือนี่เจ๊
ซอบ ยาใช่ป่ะเนี่ย เดี๋ยวก็ไฟใส่วะ
เฮ้ยไปแล้วโอ้ไหวอยู่เว้ยเนาะ
วับวะ
มันนี่มันพับไม่ทางผีได้ พับไหน ต้องมาดึงขึ้นไปทางฝุ่น
เออ ไปไป ออกอยู่ออกอยู่บ่ครับ
เออ ไหวอยู่ไหวอยู่เครื่องที่จะแล่นลงน้ำ
นั่นนั่น
กินได้กินข้าวปลา
ข้าพูด
ยังก็ที่ได้เอาอัน ใบใหม่มาห้อง <laughs> บ่ไปตรงศาสตร์ห้อง
โอ้ลืมบังเน่าไม่อยู่บังเน่า
บักนาวเอามาครับ
ตอกไอ้ตอกแปลพักติ๋วอ่อนมากินกับนี่
บักนาวให้ถัง
เนี่ยนี่อยู่กันแท้นี่ใบพักติ๋วอ่อนนี่ ดมก็ด้วย
เอาบักนาวมาก่อนบักนาวในถัง
ผมก็ด้วย
ที่ไป
แดกยังไงเบิดหรอบ่นอ
โอ้ติดใจที่แล้วเนาะนี่เอามาอยู่
สอนเนี่ย
ฮะซ่อนอยู่ในผมเป็นคนแต่งกับมือเด้อ
ว่าบ่คือบ่สอนมากนี่คือ
บ่บ่บ่ เอามากับมือเลยนี่
เออ
บ่ให้ตอกแต่งเลยรอบนี้แต่งเองเลย
ประเดี๋ยวน้อยด้วยประเดี๋ยวไง ไง
โอ้ยประเดี๋ยวก็จะดี
ตัวเดียวตัวไงจำเป็น โอ้ยมันบ่มี สวยเป็นเฮ็ด เอาตัวหน่อยไปก่อน
นั่นดิ
จะไปเส้นนี้มันก็หล่นมัน เนี่ย
เออ
น้อยก็ได้ คนบ่ได้ไหม
หอมเอาตัวใหญ่อะไรเอาเลย
อืม จักหัวหอมใส่เนาะหวานนี่เนาะ
อืม พอทิ้งไข่มีเหรอ คนปลูกก็ใจเด็ดเลยพริก
อืม พี่ไง
เนี่ย
เอาซะ
พริกแห้งว่าก็ใส่เข้าไป
ลองมึงสั่นเดี๋ยว อืม
ไข่ดอกใบมันแก่แล้ว
โอ้ยหมด แล้วเขากินใบอ่อนๆ
กำลังงาม
ใบบักติ๋วอ่อนๆ อืม ขอข้าวเลย ต้มดีเลย อืมอืม หนังว่ะ
ของเก่ามันเนี้ยออกจากกล้อง
อืม
เอาเอาโลดกล้องอันเจ้ายกให้ผู้เดียวละ
เอามามา กิน มันเขาบ้าอีกแล้ว
โลดลกขึ้นมามึงหันเนาะ
เนียนๆเลย
เต็มนั้นเลย
เมื่อละสองหน่อย
หมอความลงนี้เลยเออหอนหอนหอน
ให้เราฟังโคน
บ่คนตาบดี อ๋อเห็นแล้ว โอ้เห็นแต่คุยหลังเว้ย อืม ฮึบนั่นเด้ เอาดีเอาดีดิ โอ้
ตุลักตุเลเฮตอกกี้ลงไปตอกบัวเนี่ย จึงเหรอได้ โอ้ปลายังครับ ออกแล้ว
เอาละ
ออกแล้วมันเปิดตุ้มออกอ่ามันเลียนออกทั้งหัวน่ะล่ะ เออ
หนาบัว
อ๋อ หมุนใหม่ๆเลยเว้ย โคตรจะบุญพระจอมบ่ตา
อะไรได้ มาทำมา หางหัว ไปเลย
เอาเลย
คนไหนแห้ง
ผม
แล้วจะไม่ได้คนละอีกแต่ละอีกแต่ละอีก
ผมลงอีก เอออย่าให้มันเงื้อ
แต่ละอีก ครับข้อไหนครับข้อไหนนั้น
ลงก่อนเนี่ย ลงไปลงไป
ทำข้อไหนทำข้อไหนนั้น
งัดงัด
เฮ้ยไปเร็ว ทำข้อไหน
โอ้
ไปเลยมัน
แผนกเสีย
ออกแล้วออกแล้วมาดิ
ยังผมไปอยู่ โอ้ยังอยู่ยังอยู่แก้วแก้วแล้วดิ
ต้มต้มแล้วต้มแล้ว เอา ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งผมมันนี่ของแท้ อืม มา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  โอ้ ยายเอาเนาะ
โอเค
ว่าแล้วมันจะเขาจะชอบชอบใจชาย เรียบร้อยเป็นไหนเป็นไหน
นี่ยิกกินพอมาเดี๋ยววันแฮ
เออเดี๋ยวปานแฮเนี่ยเว้ยเพิ่นนี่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  โอ้ย
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
บ่ให้เอาใส่อันนั้น กูว่าเขาบอกออก
ออกแล้ว
บอกกับคู่นี่
ออกจากคู่ดิเตี้ย
บอกเอาแยงว่าใส่ต้องเอาแยงว่า
โอ้ ผมก็เที่ยวกับสามวันบุญเลย นี่โอ
เขาวิธีใส่เขาเห็นแนวนี้
้ อ๋อ
ครับกระบอก
โอ
เขาไป้ใส่แยงวันนี้
เอาต่อกันไง
แล้วก็เบิร์ดกระโหลกแค่หวาน
มามา เก็บปลาบอกแล้ว ว้า มันมาเก็บปลาแล้วมาเล่นกี่ตบมันอยู่ไอ้สองนาง
เก่งแล้วว่าจะเกี่ยวเว้ย
ไอ้สัตว์ดิ เอาปลาปลาแล้วนะ
มันถ่ายคลิปโลๆอ่ะ
โอ้ยคอคอ
เอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออได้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 
ได้ได้จบจบ
เฮ้ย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 
ปลาบุ
เอ้ย
เก็บเก็บเก็บพี่น้องมา
เอา
หาปลาหาปลา เก็บเอาเก็บเอา โอ้
มึงเด้อคุย
ปลาซิวก็ได้ครับพี่น้องครับ
ว่าคนใหญ่นะอยู่แถวนี้
ปลาสลิดก็เยอะนะครับ
มันมีใครวะ
นี่นะนี่นะมันหมุนมันเนี่ย
เดี๋ยวไฟ
นี่ปลาปลา
ยึดไว้อยู่นะถือก็เกิดอยู่นะ โอ้ต้องใส่ซุ้มนกยับเลย
จับอะไรวะ
อืมใส่ฝีมือนี่ไหม
โอ้โหปลาดุกเลย ทางไปไปพวก ปลาอันนี้ตัวนี้ อู้ โซ่โซ่โซ่
ปลาตองกัน
อืมโอ้ปลาสลิดจะได้ไหมเนี่ยครับพี่น้องครับ ปลาคอจะปลาคอ ปลาคออยู่นี่เถอะ
นี่เห็นไหม
ปลาสลิดเป็นไหมไง
ปลาสลิดครับ
อืม ไอ้อย่าไปทอง
พ่อใหญ่ไปใส่วะ
ขอต้มขอต้ม ไม่ต้องห่วง จะปลาในซุปนี่สักวัน มาคนยังเอาทีหลัง ปลาตองมีครับพี่น้องครับ นั่นดินั่นดิ
ปลาดุกใหญ่
นั่นดินั่นดิ
โอ้
นี
มันสิ่ยังอีกกูได้
ปลาดุกยักษ์ครับปลาดุกยักษ์
เออปลาดุกไงปลาดุกเชือก
หักยังสิมันหักยังอีกใส่เถอะ
มันสิยังอีกกูได้
ปลาตองก็มีครับพี่น้องครับ
ได้ละปลาตอง
เดี๋ยวเลย นี่ขวดให้
เออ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 เป็นตายเถอะ
จับปลามือเดียว
ประคาดขวด จะเอาไง
มุนเบิดหรอบ่ คนมันอย่างยังบอก โอ้ยปลาตอง
มาสิที่ไหน
มุนกินมา
ใช่โซ่เบิ้ง
มันจะรีบไร
เออจับปลาตองไปอยู่บ้านนี่บักนึง
เบิดตัวนั้นแล้ว
นี่ลาบเหนียวครับลาบเหนียว้
โอ ลาบเหนียวเนาะ
อืม ดึกดึก ยิบโซ่ยิบโซ่ ปลาคอใจเย็นเขามีวิธีเอาอยู่ปลาคอ น้ำมันไหลพี่น้องน้ำมันไหลลม จะปลาสลิดก่อนมันจะเอาปลาคอ อืม
นี่เด้นี่เด้
โอ้จับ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  ไปแล้ว
เออ
สัตว์ออกมาแล้วนี่จะไปไหนรอด
นี่ครับบรรยากาศสูบสะนาเส้นจังนะครับ
อืม
ปลาสลิดหลายครับพี่น้องครับ
เป็นชนิดเดียวเดียว
ปลาสลิดอยู่มาน้ำน้ำเนาะน้ำท่วมเนาะ หมดเลยปล่อยนี่ปลาธรรมศาสตร์
มาธรรมศาสตร์
นี่ครับ เดี๋ยวลุ้นปลาขอกันนะ
โอ้ปลาเสื่อมด้วยนี่ ปลากระแง่นี่ปลาเสื่อมมานี่
ปลาเสื่อมครับ
โอ้ตรงมันคือเดือดแต่ละ
เนาะ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้อ
เดี๋ยวปลาสลิดก่อน
เออปลาเนื้ออ่อน
เดี๋ยวปลาหน่อยปลาสลิด ปลาคอแล้วเรา จะจัดการมันทีหลัง <coughs> เนาะ
น้ำมันอะไรนี่ก่อนเกยน้ำมันน้อยนี่ก่อน
อืม น้ำมันทอนมาก่อน
ให้น้ำมันค่อน
น้ำมันควัน
แล้วอยู่ป่า มันหิตม ที่คำที่บ้านเนี่ย เออ เด็กเด็กเด็ก เอ้ย
อยากจะได้อยู่ครับนะครับ
โอ้ปานหมุนตมเนาะ ฮึด โซ่เนี่ยโซ่เนี่ย อู้ ดุนโลครับดุนโลครับ ดุนโดดุนโดดุนโดโอ้ดุนโดเลยครับ
โอ้
โอ้สุดยอดโอ้
ไงไหนไงไหน
มันมันมันสาดิมันครับพี่น้องครับ
สอง
มันเที่ยงกันดีแต่ว่า
สาม
โอ้ สูบน้ำบกได้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้มาเป็นทางเลยตัวนี้
มันจะเบือนไปหมุนที่นั่น
มันไปหมุนได้นี่
เออคือจับไงใช่ไหม โอ้หลุนน้อยแล้วพี่น้อง โอ้พออยู่พออยู่
อยู่อยู่เว้ย
สาเนี่ยพออยู่ครับ สาเนี่ยพออยู่ จอดดีๆวะห่วยตายแต่ป่า
โอ้ตัวนึงก็พี่
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่พี่
โอ้นอนเกลียงได้ปะ โอ้ โอ้ แห้งๆวะ
ไง
โอ้ สองโลตัวนี้ โอ้ เนี่ยโดนนี่สุดยอดเลยโดนนี่ น้ำมกวาบเลย
โอ้ นี่ร้ายไปตัวนี้
เกือบสองโลคนมาเลย
โอ
อ่าสั่นนี่พออยู่เลยตัวนี้
้
มา
อยู่แล้วผู้อยู่แล้วสานี่ผู้อยู่แล้ว
มาทานนี่เลยวะ
เหมาสาห้าร้อย
หาร้อยมาซ้ำนี่
ห้าร้อย
โอ้คุ้มป่ะพี่น้อง
แล้วนี่
หาร้อยพี่น้องหาร้อยคุ้มแห้งคุ้มแห้ง
รักอยู่กับคุณนะ กูว่าคุณนะ
นะเออ
เดี๋ยว ออกที่ไล่ก่อนสิตาย
เอาตัวเอาตัวใหญ่ใส่ต่างหากนี่เต็งกันตาย
นี่
เออได้อยู่พี่น้องได้อยู่ได้อยู่
นี่คือลุกมาล่ะ
มีอยู่ได้ก็ใส่อยู่ได้
เออ
สุดยอดอยู่ดีครับพี่น้องครับซานี่ห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ
หาร้อยได้นี่
เส้นเส้น
เออไปอีกแล้ว เจ็ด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  โอ้นี่ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับคุ้มแห้งครับซานี่คุ้มแห้ง ห้าร้อยอ้นห้าร้อยบาทคุ้มครับพี่น้องเอ้ยไม่อยากทากเลย พออยู่แล้วซ้ำนี่ทำไมแล้วทำไมเลยนี่
ทำไรแล้วนี่
ทำไมเลยนี่เออ สุดยอดสุดยอดที่เหลือเอาไว้กินนะครับทำไมแล้ว โอ้สุดยอดเลยว่ะ
ขายไปหันละ
คุ้มแล้วนี่ทำนี่ก็คุ้มแล้วนี่เนาะ
เพราะว่าสิพ่อเราขึ้นเดี๋ยวไปกิน
อืม
วันนี้อย่างนี้ก็ก็ก็ว่าจะ
ทำพวกคุณลูกอะไร
ปลาดุกก็มีตัวยังไง
โอ้โห ลาวาเลยเว้ยคุณนะ
เออ ตัวคำใสกำมาอีกแล้วครับ สุดยอดสุดยอด
ทำไปรู้กันปกคอ
ประคอประคอ
ปกคอป่ะครับ
ใช่ไหมตัวใหญ่
โอ้
ใส่สอบใส่สอบสิตาย
ตายป่ะวะ
มันเต็งกับตายเนี่ย
เลี้ยงได้เนาะ ต้นดีๆ ต้นงานออกมา